เรียบร้อยนะครับหนึ่งแต้มครับ เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้สู้ครับตัวนี้สู้ โอ้ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ นกป่าหนองคายดั้งเดิมครับ หัวจุกเลือดร้อยนะครับ เฟซบุ๊ก วันนี้ก็เดินสองพะเนียดนะครับ มีออเดอร์นะครับออเดอร์พี่ชายทางสงขลานะครับสั่งมาหกตัวนะครับ ก็มาไล่เก็บแต้มเพิ่มให้นะครับวันนี้เดินสองพะเนียดเลย อีกพะเนียดหนึ่งผมขึ้นอยู่แถวๆนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยังเงียบอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนกตัวนั้นกันดีกว่า ติดแล้ว โอเคครับวันนี้นะครับผลงานเจ้าซิมบ้าเอ้ยไม่ใช่เจ้าป๋องนะครับ ป๋องจัดให้อีกแล้วนะครับนกใบนะครับแก้มขาวสวยๆนะครับ มาแล้วนะครับหนึ่งแต้มนะครับวันนี้ออกสองพะเนียดนะครับซิมบ้ายังไม่มีแต้มนะครับแต่ว่าเจ้าป๋องมาก่อนนะครับ นี่ครับหุ่นสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับก็ พี่บ่าวทางสงขลานะครับสั่งไว้สามตัวนะครับโอนตังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บแต้มเพิ่มให้อีกนิดหน่อยแล้วก็จะทำการส่งไปให้นะครับ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับผม นี่ครับวันนี้ครับ ป๋องจัดให้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ